จากช่วงที่แล้วที่เราได้ผลงานสารคดีฝีมือเด็กไทย ที่หยิบเอาเรื่องราวความรู้รอบตัวจากทั่วประเทศมานำเสนอในรูปแบบที่หลากหลายอย่างสร้างสรรค์ และคณะกรรมการนะคะเขาก็ทำการคัดเลือกผลงานของน้องๆ จนเหลือ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้าย ผ่านเข้ามาในค่ายสนุกคิดพิชิตซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี แปด ค่ะ
ตอนนี้กัมปูก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้น้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมที่ผ่านเข้ารอบมานะคะ วันนี้ค่ะเขาก็จะมาเก็บตัวมารวมตัวกันในค่ายสนุกคิดพิชิตซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี แปด ค่ะ ซึ่งกิจกรรมในค่ายนะคะ จะมีอะไรบ้างบรรยากาศจะสนุกสนานมากน้อยขนาดไหนนะคะ ตามก้ามปูไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันด้านในค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้ค่ะ
ครับเตรียมทีมมาหลายติดแล้วครับ
ก็หวังว่าแบบพี่ๆจะช่วยเออยังไงอะแบบมอบความรู้ด้านการถ่ายทำพวกเราจะได้เออนำไปใช้กับงาน
ค่ะอันนี้อะไรลูก
หญ้าเนเปีย
หญ้าเอามาทำอะไรคะ
เอามาฝาก
เอามาฝาก
ค่ายสนุกคิดพิชิตซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี แปด นี้นะคะ ก็เสมือนค่ายที่รวบรวมน้องๆจากทั่วประเทศที่ผ่านเข้ารอบมาทั้ง ยี่สิบสี่ ทีม ซึ่งน้องๆทั้งหมดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นน้องๆที่จะก้าวเข้ามาเป็นนักผลิตสารคดีในอนาคตค่ะ และในช่วงแรกของการเข้าค่ายนะคะ น้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ ทีม ก็ได้รับทุนในการผลิตสารคดีในเบื้องต้นจำนวน ห้าพัน บาท จากผู้สนับสนุนใจดีของเรา อย่างกลุ่มปตท.และตัวแทนจาก เอ ไอ เอส รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีของเราก็มีโอกาสได้ให้กำลังใจกับน้องๆที่มาร่วมค่ายในครั้งนี้ค่ะ
ก็เห็นการพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ตั้งแต่แรกๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีน้องยังไม่ค่อยรู้
ครับ
แล้วก็ ค่อยๆให้ความสนใจขึ้น แล้วมีการถ่ายทำเทคนิคอะไรทุกอย่างเนี่ย ดีขึ้นมาโดยตลอด
คือตกใจนิดๆตกใจนี่ไม่ใช่อะไรตกใจว่าเด็กสมัยนี้เก่งขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ค่ะ คือไม่น่าเชื่อเห็นแล้วแบบคือผลงานนี่เทียบเท่าพี่ๆได้เลยในวงการ ค่ะ
และเพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับน้องๆทุกคน การเข้าค่ายในครั้งนี้ จึงได้พาน้องๆทุกคนไปเยี่ยมชมสตูดิโอการเรียนการสอนของคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และยังเปิดโอกาสให้น้องๆได้เข้าถึงอุปกรณ์การผลิตสารคดี ตั้งแต่การลงเสียง การจัดรายการวิทยุ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับดีเจแทนค่ะ
พวกเราก็ได้มาทดลองสถานที่จริงนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะมาทำงานหรือว่าจะมาป่วนกันแน่ อยากลองบ้างค่ะเพราะว่าแบบเป็นอาชีพที่แบบเฮ้ยใครๆก็อยากฟังเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ลองมาเป็นดูก็สนุกดีค่ะ
มันก็มีความเหมือนอยู่นะคะในการที่แบบว่านำไป adapt ในการทำสารคดีในการอัดเสียงนะคะ
ฝึกการเป็นพิธีกรต่อหน้ากล้องจริงกับฉากจริง
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพและตอนนี้อยู่กับดิฉันกิติมาดารุณิกรค่ะ
ก็เราจะมานำปรับใช้ในการเป็นพิธีกรพิธีกรงานโรงเรียนงานต่างๆแล้วก็เราจะมาปรับเปลี่ยนกันค่ะ
บางอย่างคือเราเคยเห็นมาแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเห็นที่แบบใช้ใช้กันจริงๆอะไรแบบนี้ครับ
รวมไปถึงได้เห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังการผลิตภาพยนตร์และละครเวที
ไม่เคยดูอุปกรณ์จริงๆค่ะไม่เคยดูการวิธีการจริงๆ
อุปกรณ์ไฮเทคแล้วก็ค่อนข้างสะดวกสบายคิดว่าน่าจะแบบเสร็จงานได้เร็วขึ้น
อืมอืม
น่าจะเอาเทคนิคต่างๆไปเข้าในผลงานครับผม
และอีกหนึ่งส่วนสำคัญของการเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้น้องๆได้พบกับคณะกรรมการพร้อมกับดูผลงานของน้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมไปพร้อมๆกัน
ในปัจจุบันกรุงเทพมีขยะกว่า เก้าล้านเก้าแสน กิโลกรัมต่อวันและต้องใช้งบประมาณมากถึง ห้าล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาทในการกำจัดขยะทั้งหมด
โดยคณะกรรมการแต่ละท่านที่ได้ดูผลงานของน้องๆนะคะก็ทำการวิเคราะห์บอกจุดเด่นจุดด้อยของผลงานแต่ละทีมกันแบบตรงไปตรงมาเพื่อให้น้องๆได้เห็นข้อดีข้อด้อยในผลงานของตัวเองแล้วก็นำกลับไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าฟักทองเนี่ย คือเรื่องคือที่จะทำมันดีใช่ไหม แต่มันมันมีค่าแค่เราดูแล้วได้ความสนุกแต่แต่คอนเซ็ปต์ของครั้งนี้เราอยากจะได้ create ไทยใช่ไหม
ซึ่งผลงานจากน้องๆบางทีมก็ทำให้คณะกรรมการถึงกับพูดออกมาแบบนี้ว่า
มอะไรมสามน้องปห้า เออน้องปห้า ไม่ต้องเรียนมปลายแล้วดีไหมมาเรียนมกรุงเทพเลย ดีไหมขอบคุณครับ
น้องนนท์เนี่ยอายุเพียงสิบเอ็ดขวบนะคะแล้วก็อยู่ป ห้า แต่ว่าเป็นคนที่ทำกราฟิกใช่ไหมครับในทีม
ครับ
ทำเองหมดเลยป่ะครับ
ครับ
อืมแล้วมีใครสอนมีอะไรอย่างงี้ไหม
มีครูสอนครับ
มีครูสอน
จะกลับไปปรับปรุงเรื่องเรื่องภาษาค่ะแล้วก็จะนำความรู้เรื่องที่คณะกรรมการแนะนำไว้ไปแก้ไขค่ะ
บางจุดเราก็มองไม่เห็นนะครับเพราะกรรมการเขาเป็นคนมีประสบการณ์มาก่อนก็ต้องฟังเขาแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ครับ
การที่เราได้รู้ว่าคนอื่นเก่งกว่าเราก็คือสามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองได้คือเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ
แต่บางทีมเมื่อฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยค่ะ
น้องโมเน่ของเราเสียน้ำตาเลยทีเดียว เป็นไงบ้างลูก ความรู้สึกตอนนี้
หนูไม่ได้เสียใจแต่แบบ หนูพยายามแล้ว หนูก็จะทำให้มัน น่าสนใจขึ้นสนุกขึ้นอะ
น้ำตาจากความตั้งใจของน้องโมเน่นะคะโอ้โหเรียกได้ว่า พูดอะไรไม่ออกได้แต่เราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ ภายหลังจากที่คณะกรรมการได้ดูผลงานและก็ทำการแนะนำให้กับน้องๆจนครบทุกทีมแล้ว น้องๆก็จะต้องไปเข้าฐานติวเข้ม จากพี่ๆทีมงานกบนอกกะลาและบริษัททีวีบูรพาเพื่อให้น้องๆนั้นนำเอาความรู้ที่ได้กลับไปแก้ไขผลงานของตนเองให้ตรงจุด ตรงประเด็น และก็ตรงใจคณะกรรมการค่ะ ซึ่งฐานการเรียนรู้นะคะก็แบ่งออกเป็น สี่ ฐาน ได้แก่ ฐานข้อมูลครีเอทีฟ ฐานช่างภาพ ฐานพิธีกร และฐานตัดต่อคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆทุกคนนะคะ จะต้องเข้าไปติวเข้มในฐานอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ ซึ่งห้องแรกที่ก้ามปูจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมก็คือห้องของฐานตัดต่อกราฟิกค่ะ
เพราะว่ามันจงใจไปนะแต่ถ้ามาบนดินได้เลย <laughs> อันนี้ออกอินเทอร์เน็ตได้นะ แต่ออกทีวีไม่ได้
เป็นยังไงบ้างในการเข้ามาอบรมในฐานตัดต่อกราฟิกวันนี้เราได้ความรู้อะไรกลับไปบ้าง
ก็เอาที่สอนมาวันนี้ครับไปพัฒนาให้มันดีขึ้น เพื่อแบบเสียงของงานแล้วก็ภาพโดยรวมของงานก็จะได้ดีขึ้นด้วยครับ
ดินของเรา มันอยู่ที่เราเลือกใช้
หนึ่งฐานการเรียนรู้ของค่ายสนุกคิดพิชิตซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี แปด นะคะ ซึ่งก็คือฐานข้อมูลครีเอทีฟค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการผลิตงานสารคดีเลยนะคะ
มโนหรือการเขียนอะไรขึ้นมาให้มันสวยหรูขึ้นมาแต่จริงๆแล้วพอเราดูคนดูไม่ได้รู้สึก
แล้วกลุ่มเรานี่จะต้องปรับแก้ไขอะไรยังไงบ้าง
แก้ไขเยอะเหมือนกัน
เยอะ
เขาบอกว่าสารคดีคือต้องไม่ใช่ทำเพื่อความสนุกเดียวแต่เราต้อง create ออกมาด้วยว่าให้มันรู้ว่าเออเนี่ยแบบเป็นสารคดีที่แท้จริงอะค่ะพี่
หนูทำเรื่องยีนใช่ไหมคะแล้วทีนี้ความเป็นไทยในยีนที่หนูต้องการจะนำเสนอออกมามันยังชัดไม่พอมันมีความเป็นไทยยังไงแล้วก็แบบใส่แล้วมันจะแบบ มีความภาคภูมิใจยังไง
และฐานช่างภาพนะคะก็เป็นฐานต่อไปที่ก้ามปูจะพาทุกคนนะคะเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศซึ่งฐานนี้ก็มีความสำคัญไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะตามมาเลยค่ะ
พยายามให้แบบ เวลาเราถามเรา อยู่เฉียงเขาหน่อยประมาณสี่สิบห้าองศา
แทบจะต้องถ่ายใหม่เกือบเกือบหมดเลยครับ
โอ้แล้วคิดว่ามัน มันจะยากหรือมันจะใช้เวลาหรือมันจะเป็นอุปสรรคในการแก้ไขงานครั้งต่อไปไหม
ก็ถ้าเกิดมัน เป็นผลดีกับงานก็ทำได้ครับไม่เป็นไร
อืม
พี่เขาก็แนะนำแบบว่าอยากได้ภาพบางส่วนเพิ่มก็เราก็จะกลับไปถ่ายเพิ่มกันอีกค่ะ
และห้องนี้นะคะก็คือห้องอบรมฐานพิธีกรค่ะซึ่งก็จะมีการสอนแล้วก็การแนะนำน้องๆนะคะเปิดผลงานของน้องๆเนี่ยทุกโรงเรียนทุกกลุ่มนะคะแล้วก็แก้ไขกันจุดต่อจุดเลยล่ะค่ะ
อย่าไปติดบล็อกนะอย่าไปติดแบบบล็อกแบบพิตตี้สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามาพบกับ
วันนี้พี่เขาแบบสอนอะไรเราบ้างคะ
ก็สอนเกี่ยวกับ ให้เป็นตัวหนูเองอะค่ะแล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นให้เหมือนที่พี่เขาบอกว่าให้จำบท เป็นตอนๆแล้วก็มามโนเอง
วิธีการพูดแล้วยังไงให้ทำให้คนดูสนใจมากขึ้นแล้วก็ไม่ให้ตัวเองสับสนและคนดูสับสนครับ
พี่ๆก็ทำให้หนูรู้ว่า จะทำยังไงให้แบบมันดึงดูดผู้ชมให้ผู้ชมรู้สึกอยากจะติดตามผลงานของเราดูแล้วไม่เบื่อค่ะ
เหมือนรู้มานิดนึงหนูก็รู้เยอะขึ้นหรือบางเรื่องหนูไม่รู้เลยหนูก็รู้แล้วค่ะวันนี้
คือจะทำให้มันดีกว่าเดิมก็คือแบบทำให้มีคุณภาพไปเลยค่ะ
สนุกมากคือแบบมันได้รู้หลาย ๆ อย่าง มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราได้เห็นเราได้ทำจริงๆอย่างนี้แล้วก็แบบรู้สึกว่าเพื่อนทุกคนแบบ friendly กับเรา ทีมงานทุกคนก็ friendly กับเรา แล้วแบบเขาช่วยเราด้วยในทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยก็แบบประทับใจตรงนี้มาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะได้แบบมาทำจริงๆได้เห็นภาพจริงๆเนี่ยค่ะมันทำให้เราแบบได้แบบรู้จริงๆว่าต้องทำยังไงแล้วก็แบบเขาสอนให้เราแบบพัฒนาขึ้นเยอะมากค่ะ
ก็ได้รับประสบการณ์ได้รับ โอกาสแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆที่อัธยาศัยดีแล้วก็ รู้สึกมีความสุขอะค่ะที่พี่ๆดูแลดีมากเลยเหมือนได้ครอบครัวใหม่เลยอะค่ะ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลย
ครับผม คุ้มค่าเลยครับ มันจะติดตัวผมไปจนตายประสบการณ์นี้ ผมเชื่อว่าจะสามารถนำสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ในวันนี้ไปประยุกต์ใช้กับ สิ่งที่ทำในอนาคตได้
เจสกาสู้ จากการเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อนำความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการผลิตสารคดีไปสู่น้องๆทุกพื้นที่เสมือนเป็นการเปิดความรู้ใหม่ที่น้องๆจะหาไม่ได้จากในตำราและก็ไม่ได้มีสอนในชั้นเรียนจนกลายเป็นวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะก็เกิดเป็นนักสารคดีตัวน้อยที่ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานมีส่วนในการพัฒนาและร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศชาติไปสู่ทางที่ดีขึ้นและที่สำคัญยังได้ความรู้รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุข ภายใต้โครงการกบจูเนียร์ปี แปด Teen Age Create ไทยค่ะ และอีกไม่นานนะคะ เราก็จะได้ทราบกันแล้วล่ะค่ะ ว่าน้องๆทีมไหนจะคว้ารางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี แปด ไปครอง ซึ่งจะมีการประกาศรางวัลในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้กับงานออสกบที่จะเกิดขึ้นณมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตค่ะ ส่วนผลงานของน้องๆทีมไหนจะเป็นผู้คว้ารางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี แปด ซึ่งรางวัลนี้จะเป็นทุนการศึกษามูลค่า ห้าหมื่น บาท พร้อมโล่รางวัลและประกาศนียบัตรก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ และนอกจากรางวัลใหญ่แล้วนะคะ ก็ยังมีรางวัลพิเศษอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลคุณค่าแห่งพลังงาน ที่จะมอบให้กับผลงานสารคดีของน้องๆ ที่นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับพลังงานในด้านต่างๆ สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.ค่ะ และรางวัลคุณค่าแห่งการสื่อสารจาก เอ ไอ เอส ที่น้องๆนะคะจะต้องมาช่วงชิงกันด้วยเนื้อหาสารคดีที่ว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงเรื่องราวของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งสามรางวัลนี้นะคะจะได้รับทุนการศึกษามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมโล่รางวัลและประกาศนียบัตรค่ะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีรางวัลย่อยอีก ห้า รางวัลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบทสารคดียอดเยี่ยม ถ่ายภาพยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม กราฟิกยอดเยี่ยม และพิธีกรยอดเยี่ยมค่ะ ซึ่ง ห้า รางวัลนี้น้องๆ ก็จะได้รับทุนการศึกษามูลค่า สองหมื่น บาท พร้อมโล่รางวัลและประกาศนียบัตร เท่านี้ยังไม่พอ น้องๆ ทุกทีมยังจะมีโอกาสชิงรางวัลขวัญใจกบนอกกะลา ขวัญใจกบจูเนียร์ อีกรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ พร้อมด้วยโล่รางวัลและประกาศนียบัตรสำหรับน้องๆทุกคนที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบสี่ ทีมนะคะ ก็ยังจะมีโอกาสได้รับทุนเรียนฟรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพตลอด สี่ ปีอีก ห้า ทุน โดยรวมมูลค่ารางวัลแล้วนะคะ กว่า ห้าแสน บาทเลยล่ะค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วก้ามปูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ